ช่องเอิร์ธเลี้ยงแมลงครับวันนี้ผมจะมาหา แมลงครับเนี่ยครับผมเตรียมกล่องมาด้วย
อ่า
เดี๋ยว
แล้วจะหาแมลงอะไรอ่ะ
แมลงสาบ
แมลงสาบ
แมลงสาบต่อ โอ้โหเต็มเลยผมก็จะจับ
โอ้แมลงอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าแมลงอะไร
แมงแกบ
หึ
เนี่ยแมลงผมก็จะหาไปเรื่อยๆ เจอตัวนี้ด้วย ผมเจอมา
อันนี้แมลงอะไรเออ
แมลงแกบ
ไม่ใช่แมลงแกบ
มันคือตัวอะไร
อันนี้กระสุนพระอินทร์หรือเปล่า
ไม่ใช่แมลงแกบ
แมลงแกบ
มันออกง่ายครับ
อืม
ไปผมก็จะหาต่อ ผมก็จะเตรียมตัวต่อ
ใช้ไม้ดีกว่าลูกเผื่อมีแมลงเผื่อมีแมงป่องอ่ะ
ใช้ดีกว่า เจอตัวเลย
ตัวอะไร
จับยาก มันเจอแมลงอีก
ใช้ไม้ดีกว่า
นี่ครับผมเจอแมลงอีกตัวหนึ่งนะ ผมเจออีกตัวนึงนะ ไปทำอะไรวะ
เออ
ไปทำอะไรวะ
เอาปล่อย
พูดอะไรวะ
มีไหม
ผมก็จะหาลุยต่อ
ไปที่ใหม่ดีกว่า
ไปที่ใหม่ดีกว่า
บนต้นไม้มีไหมต้นไม้มีอะไร ใช้ไม้ดีกว่าลูก
ใช่ไหม มีกับยาก เร็วมากเลยตัวนี้
เอาละ
แมลงเจอตัวนี้
ตัวอะไรอ่ะ
เจอแมลงแกบ
อ่ะพ่อดูใกล้ๆดิแมลงแกบนะ นะพ่อดูใกล้ๆดิ มันยังไงแมลงแกบยังไงเนี่ยนี่แหละแมลงแกบ นี่
วิ่ง
มันไปบิน ที่เร็วๆนี่แหละแมลงแกบ
ใช่
แมลงแกลบ
แมลงแกลบมันก็จะดูต่อครับ
อืม
เร็วมากเลยครับ ผมจะออกเร็ว ตามผมก็ เฮ้ยตามมา ยากเลย ลุยต่อไป
ใช้ไม้ลูกใช้ไม้ไม้มี
มา จะมา ไปต่อ หาตรงที่มันมี หาเรื่อย
เจอแมลงอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่เจอครับผมมึงหา ไม่มีอ่ะ ตัวเดียว ตัว หาในหินก็ได้
แล้วเอิร์ธจะไปหาตรงไหนต่อ
หาตรงที่มันมี
ดูแมลงตามต้นไม้ไหม
ไม่มีหรอก ไม่มีด้วงหรอกไม่มีพวกด้วง
หาดูด้วงตามต้นไม้สิ ในเมืองมีด้วงไหมในเมือง
ไม่น่าจะมีนะ ไม่น่าจะมี
นี่ตัวอะไรนี่
ไหน
นี่ ตัวแมลงวัน
ไปแล้ว
ไปแล้วเลย นี่แมลงวัน
ไปลุยต่อ ไปแล้ว มันแกะ
ก็ใช้ไม้ดีกว่า เอาเราตัวอะไรมา
แมลงแกะมา
ใช้ไม้ดีกว่าสกปรก
ใช่ไหมตรงไหน มี ดิน เปิดยากเลยหิน
ย้ายที่
ไม่ใช่ที่หาที่อื่นมัน มาตรงนี้ เจอตัวหอยด้วย
ไปอะไรอะ
ตัวอะไรจิ้งจกเห็นจิ้งจก
จบอะไรไหน
ได้แล้วอีกตัวหนึ่งแมลงแกบ
ไหน
อยากเลี้ยง
ไอตัว ที่ไม่มีปีกหายไปไหนแล้ว
ไปแล้ว ปล่อยไปแล้ว
ไปแล้ว โอเค
เอาตัวที่มีปีกดีกว่า เอาตัวที่มีปีก
นี่ต้องเปลือกไม้มีเลยไหม
แกะ
อย่าแกะอย่าใช้มือ มีแมลงป่องเดี๋ยวพ่อแกะเอง ยังไงไหม มีไหมมีไหมมีไหม เอาไปด้วยให้ผีเสื้อเกาะเนี่ย เอากลับไปด้วย เอาลองแงะดิเอิร์ธลองแกะดิ
แมงแกะไปแล้ว
เอาไว้นั่นแหละ ปีนไปแล้วเหรอ
จะแมงมุม
<laughs> ยังมุมเหรอลูก เราแกะดิมีอะไรไหมเนี่ย พ่อบอกเลยโอ้หอยอะไรเนี่ย
หอยทากเก็บไปด้วย
ฮะ
เก็บไปด้วย
ไปทำไมปล่อยมันหอย
ตายแล้ว
หอยกินไม่ได้นะหอยทาก
ผมกลัวมาไปต่อกัน ลุยต่อกัน เก็บไปด้วยพี่เสื้อปล่อยไปยังพี่เสื้อปล่อยไปแล้ว พี่เสื้อปล่อยไปแล้ว
ไปแล้ว ผีเสื้อเราปล่อยไปแล้ว
ไปต่อ จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe กดติดตาม ด้วยนะครับ